สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็จะมาชวนทำเมนูขนมเทียนอัญชันแก้วนะคะ สูตรนี้แป้งนุ่มหนึบแม้ทิ้งไว้ให้เย็นก็ไม่แข็งตัวนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการทำตัวแป้งขนมเทียนนะคะ เราก็จะใช้เป็นแป้งมันสำปะหลังค่ะจำนวน สามร้อย กรัมนำมาผสมกับน้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัม เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันก่อนนะคะ เวลาเรานำมาผสมกับตัวน้ำแป้งจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาผสมกับน้ำอัญชันนะคะ ทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ค่อยๆแบ่งผสมทีละน้อยนะคะ แป้งจะได้ละลายได้ง่ายๆค่ะ ก็คนให้ตัวแป้งละลายดีจนไม่เห็นเม็ดแป้งนะคะ จากนี้ก็ใส่น้ำอัญชันที่เหลือลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมากรองผ่านกระชอนสักหนึ่งครั้งค่ะ สำหรับกระทะที่ใช้กวนก็แนะนำให้ใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ ตัวแป้งจะได้ร่อนไม่ติดกับก้นกระทะค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันพืชตามลงไปค่ะ จำนวน ห้าสิบ กรัม ค่ะ ช่วงแรกเราก็จะกวนด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ จนแป้งของเราเริ่มสุกค่ะ พอแป้งเราเริ่มจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ก็ให้ลดไฟลงเป็นไฟอ่อนนะคะ ก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ พอได้แป้งลักษณะนี้แล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ก็ใช้พายนวดต่อค่ะ จนแป้งของเรามีลักษณะที่เป็นเนื้อเนียนนุ่มนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนี้เดี๋ยวเราก็จะนำไปถ่ายใส่ภาชนะนะคะ แล้วก็รอให้เขาเย็นตัวลงสักเล็กน้อยค่ะ ก่อนที่เราจะนำมาปั้นกันนะคะ ค่ะ พอแป้งเราเริ่มอุ่นตัวลงเราก็จะมาปั้นกับไส้กันเลยนะคะ ก็ดึงแป้งขึ้นมานะคะ แล้วก็เอามาหุ้มไส้แบบนี้ค่ะ ก็ใช้มือเด็ดนะคะ แล้วก็กดปิดไส้ให้มิดค่ะ ได้แล้วก็นำมาคลุกกับน้ำมันแบบนี้ไว้นะคะ ตัวแป้งของเราจะได้ไม่ติดกันค่ะ ค่ะ และในส่วนของวิธีการทำไส้เค็มนะคะ ก็ได้ลงไว้ให้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ซึ่งยังไงเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คำอธิบายคลิปค่ะ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูวิธีทำกันได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ให้เสร็จค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการห่อกันค่ะ ค่ะ เราก็จะใช้ใบตองทั้งหมดสองไซส์ด้วยกันนะคะ ไซส์ใหญ่ก็จะมีขนาด ห้าคูณเจ็ด นิ้วค่ะ ส่วนไซส์เล็กก็จะมีขนาดประมาณ สามคูณสี่ นิ้วนะคะ ก็นำมาวางซ้อนกันแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็หมุนเข้ามุมนะคะ ทำทรงให้เป็นกรวยค่ะ ความแหลมก็ตามแต่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ ส่วนตัวก็จะเอาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำลูกแป้งใส่ลงไปค่ะ ก็กดๆลงไปให้แน่นหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็พับปิดค่ะ แล้วก็เอาชายด้านนี้มาปิดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พับเก็บด้านข้างค่ะ เสร็จแล้วก็เอาปลายมา พับสอดลงไปแบบนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งหนึ่งสูตรก็จะห่อได้ประมาณ สี่สิบห้า ลูกค่ะ จากนี้เราก็จะนำไปนึ่งกันเลยนะคะ โดยเราจะนึ่งในน้ำเดือดเป็นเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ นี่นะคะ ขนมของเราก็สุกแล้วนะคะ เราก็พักจนอุ่นตัวลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูเนื้อขนมด้านในกันนะคะ นี่นะคะ ถ้าขนมของเราสุกแล้วตัวแป้งด้านนอกเขาก็จะใสเป็นแก้วแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ขนมเทียนอัญชันแก้วของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สีสันสวยงามน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ค่ะ ตัวแป้งของเราก็จะมีความเหนียวนุ่มหนึบนะคะ ทานคู่กับไส้ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ยิ่งถ้าได้ทานตอนอุ่นๆนะคะ จะฟินมากๆเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่อร่อยแล้วก็อยากจะบอกต่อให้เพื่อนๆได้ไปลองทำทานกันดูนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ